ลำโพงด้านขวานะคะ ถ้าไม่มีที่นั่งก็มานั่งในใจเบลได้นะคะสำหรับใครที่แบบเก้าอี้เต็มแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ สวัสดีด้านหลังทุกท่านด้วยนะคะ มองเห็นไม่ชัดแต่ว่าถ้าเข้ามาอยู่ในใจน่าจะชัดกว่านี้แน่นอนเลยค่ะ <laughs> โอเคค่ะ ช่วงนี้เราไปสนุกต่อกันเลยดีกว่านะคะมอบพิเศษสุดสำหรับอ่าเดี๋ยวจะพาไป โตนภูสักนิดหนึ่งนะคะ ช่วงนี้เดี๋ยวสิพาพี่น้องนะคะ อ่าช่วงนี้จัดหมอลำหมอลำให้นะคะสักยาวๆกันไปเลยนะคะอ่าเดี๋ยวพาอาจารย์มือกลองก่อนนะคะ <laughs> โอเค ลมพัดพัดต้องลัดตามคลองภูลานภูรี ดังมาวีวี น้องรอพี่ที่ภูยอดรวยสาวสีเมืองใหม่น้ำตาไหลลงแก้มย้อยย้วยวอนปู่นาคดำดลช่วยให้อายอวยหัวใจคืนมา อ่ายินดีต้อนรับแดนเซอร์ของเรานะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ ขึ้นมาเต้นกับพี่ไหม น้องเขิน เสียงกาว่าเว้าอ่อนใจหำหอนปวดร้าวในสวงพระอาทิตย์ส่องแสงเต็มดวงน้องเป็นห่วงคนที่เคยสัญญา ที่จำสัญญาเมื่อปีกลายนัดไว้แล้วทำไมไม่มา ได้ยินเสียงวิหกนกกา พร่ำเพ้อหาเหมือนว่าจะสั่งห้าม มองดูฟ้าภูเขาหน่วยใหญ่น้องมานั่งให้หมอนคอคะนึงตันตึงนังไว้บาพนาวันอายบ่หันไว้ใจอื่นโหน้องหิงคอยก็น้อยก่อนใหญ่ย่างหาสองอายแนมใดก็บ่เห็น เหงื่อกระเซ็นไหลเต็มกายา ทั้งน้ำตาไหลอาบรินลง คิดหอดเด้คอยกอดคอยบรรจงอุ้มแขนนวลอนงเดินดูดงโอ้ไทยกราบไหว้ หลวงพ่อยอดรวยให้ท่านช่วยความรักยืนยาวอุกใจเด้ความหักมาลงเท้าย้อนผู้บ่าวเขมราใจดำอายบ่จำเลยบ่สัญญา นัดน้องมาครบรอบหนึ่งปี อายเอ้ยสร้างภาพมีซีลี สายลมวีวีน้องนี้ยังเฝ้ารอคอย พออยากปล่อยเอินเอินหาว่าจาบ่เน้นปานแฟนแอนดูหรือเป็นอยู่สาวอื่นทางไกลทุกหัวใจไหลเด้ทางนอกน้องที่ต้องดังมาวอยวอยวาละวาวอยวอยใจบ่อยละแม่แม่อีแห่งหอลมตองหวยใจ อยู่ไหนน้องรอเสียงส่งลาตามดงตามป่าตามดอนตามภูเขาลำพาภูแก้มฟ้าไล่คืนมาแน่คอยมากอดห้องเคียงบนอนมากอดห้องเคียงบนอนให้คนอ่อนตอนอายเคยดองดม สายลมต้นผู้ดังตามสายลมต้นผู้ดังตามกับผู้หาปานไอ้น้ำน้ำเสียงเงินตั้งลมเยิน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 เอินแม่บ่น้องน้องมารอพี่ชายที่เก่าข้างของเฮาอย่าให้เพมาให้ขึ้นมาทานสีเมืองเดิม สีเมืองเดิม